นี้เท่าไรก็ต้องกลับมา ก็ยังแพ้
เอ้าสวัสดีครับพี่ดิน
สวัสดีโรม นี่ จะกลับแล้วเหรอ
ใช่ครับ งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีนัดพี่ปิ๊กกินข้าวไว้อะปล่อยให้รอเดี๋ยวโดนบ่นแน่ๆเลยอะสวัสดีครับ
โรม
ว่าไงครับ
คือ เมื่อกี้พี่เห็น พี่ปิ๊กเขากินข้าวอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ที่ไหนครับ
จริงๆ พี่ก็เห็นหลายรอบแล้วแหละ แต่พี่ไม่กล้าบอกโรมอะ กลัวโรมคิดมาก แต่บางทีอาจจะเป็นน้องสาวก็ได้นะ คงไม่มีอะไรหรอก
พี่ปิ๊กไม่มีน้องสาว
เฮ้ย อย่าเพิ่งคิดมากเลยเนาะ
ผมเสร็จละครับ พี่ปิ๊กอยู่ไหน
กูยังไม่เสร็จ อีกซักพักเดี๋ยวโทรไป
แล้ว พี่ทำไรอยู่
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ จงลำไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก ทั้ำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเองที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ
เป็นไรหรือเปล่าโรม
เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป
ไม่เป็นไรนะ พี่เข้าใจ
ทำไมพี่ปิ๊กถึงได้
พี่ปิ๊กแม่งเชี่ยไง เขาถึงทำแบบนี้กับเราได้ เขาถึงมาล้อเล่นกับความรู้สึกของโรมได้แบบนี้ไง
ผิดที่ฉันเองที่เฝ้ารัก จึงทำให้เธอนั้นมองข้ามไป
เท่าไรก็ต้องกลับมา ก็ยัง